สวัสดีครับพบกับผมโอทมอนเกมเมอร์นะครับ อ่าวันนี้ Minecraft Pocket Edition ก็ได้อัปเกรด อัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มาแล้วครับ โอ้โห ดีใจมากๆเลยครับ อือหือ อืม เราจะมาดูวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็จะมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อ่า เราไปดูกันส่วนแรกกันก่อนเลยครับ skin skin ก็อาจจะเหมือนเดิมครับ เอาไปไหนไปไหน โอเคครับ เอาไปเลยครับ มันอาจจะค้างนิดนึงนะครับ โอเค อืม เดี๋ยวงง แป๊บนะครับ นี่ครับไปดูคร่าวๆ ผมว่ามันก็เป็นเหมือนเดิมนะ อืม มันจะมีอยู่จุดหนึ่ง ผมจำไม่ได้ครับว่า อืม โอเคมาก่อนก็ได้ครับ งั้นเรามาดูกันกันว่ามันมีของอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ โอเค สร้างเซิร์ฟใหม่เลย เอา โอเคครับ อุ้ย ถ้ามีเสียงก็ขอรบกวนด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันก่อนว่ามันมีของอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ มาดูช่องแรกกันก่อนเลยครับ นี่ของที่เพิ่มมาก็ เชฟหาก่อนนะ อืม นี่ครับ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ช่องแรกก็ จะมีของเพิ่มมาแค่สี่อันนะครับ จึ๊บจึ๊บ ก็จะเป็นบล็อกหน้าตาอย่างนี้ครับ โอเค เรามาดูช่องต่อไปกันครับ ช่อง ส่วนช่องนี้ก็จะมีของเพิ่มมาเยอะแยะเลยครับ ก็จะมีนี่หนึ่ง สองครับ อืม สามครับ สี่ครับ สี่ครับ อันนี้เป็นบั๊กนะครับ มันไม่ขึ้นหัว มังกรให้ครับ แล้วก็เฮดไม่ขึ้นครับ นี่ แล้วก็นี่ มีอีกไหมเอ่ย โอเคครับ ก็มีแค่นี้ครับ ช่องที่เพิ่มมา อ่า ช่องนี้ก็ พวกนี้ก็วางบนไหนได้ เดี๋ยวเรา อ้อ ลืมไปครับ ขอโทษนะ ขอโทษ มีนี่ แล้วก็มีนี่ครับ โอเคครับ อืม ไอ้สามอันนี้ครับ มันไม่สามารถวางกับพื้นธรรมดาได้ครับ มันต้องวางกับบล็อก นี่ครับ นี่บล็อกนี้ ครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ครับว่าใช้ยังไงครับ โอเค ส่วนอีกอัน นี่ครับ ต้องใช้ อันนี้ครับ นี่ครับ นี่เท่ไหมล่ะ อ๋อ ครับ ไม่รู้มันทำอะไรได้ครับ น่าจะระเบิดมั้งครับ โอเค งั้นนี่ก็ ก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ แต่พอมันวางแล้วมันสว่างขึ้นนะครับ หรือไม่ นี่อาจจะเป็นหลอดไฟก็ได้ ไม่ใช่ คนละเรื่อง โอเคครับ แต่มันเหมือนหลอดไฟอะ แต่มันตั้งตรงอะ อืม โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น Dragon Head นะครับ หัวมังกรนะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ได้ครับ แผวนี่ เดี๋ยว โอเคครับ แป๊บนึงครับ อาจจะช้าหน่อยครับ โอเค ตรงไหนวะ แป๊บนะ ลืมลืมลืมตรงไหนตรงไหนอะ นี่นี่นี่ โอเคครับ เฮ้ย กดผิด อือหือ เอาโอเคครับ มันก็จะเป็นหัวอย่างนี้ไง อ้าว เฮ้ย พับผิดอีกแล้ว ส่วนในข้างบนนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ Facebook เว็บไซต์ เออ เว็บไซต์ครับ ซึ่งก็ถ้าใครเพิ่งเล่นใหม่ก็อาจจะเผลอไปกดก็ได้ครับ เพราะว่าความเคยชินของเรานั่นเองครับ ตรงไหนวะ โอเคครับ อีกแล้ว พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อ้อ อุ้ย โอเคครับ มันก็จะเป็นคร่าวๆอย่างนี้นะครับ เฮ้ย หวัดดีพวก หัวฉันใหญ่กว่าตัวไม่ล่ะ โอเค พอพอพอ ไปหมดแล้ว ซึ่งความช้าเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ อีกแล้ว โอ้ ชีวิตชีวิต โอเคครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Ender Shark นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ต้องใส่หีบสมบัติแล้วก็เดินไปหยิบได้ เราสามารถอยู่ห่างกันเป็นไมล์ก็สามารถส่งของไปถึงกันได้ นี่สมมุติผมใส่นี่เข้าไปในกล่องนี้ครับ กลับไปดูในกล่องเก่า จึ๊บชเวฟเป็นยังไงล่ะเท่ไหมล่ะ อ๋อ เทคโนโลยีสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่นะ คนละเรื่อง โอเคครับ สำหรับช่องนี้ก็จบแล้วครับ ต่อไปก็ ช่องดาบครับ ช่องดาบนี่มีอะไรเพิ่มบ้างก็จะมีไข่เพิ่มมาสองอันก็คือ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ อืม นี่ นี่ แล้วก็นี่ โอ้ นี่บานเลย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นไข่ของน้องหมีนะครับ สวัสดีพวก อ๋อ ตอนนี้น้องหมีขั้วโลกก็มาอยู่ที่ชายหาดเป็นไปได้เลยครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ อ่านว่าอะไรไม่รู้อะ โจ๊กเกอร์ เชคเกอร์ ไม่รู้ครับ ผมอ่านไม่ออกครับ นี่มันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ครับ นี่ สำหรับใครที่รอมันมานานครับ วันนี้มันก็ได้ออกสู่โลกภายนอกครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ออกสู่ใน Android ของท่านเลยนะครับ เพราะสมัยก่อนมันมีแต่ในคอม แต่สมัยนี้มันมีในมือถือก็ได้แล้ว โอ้ เป็นบ้าหมดแล้ว อ้าว วันนี้โตขึ้นแล้วครับ มันก็สามารถโตได้มั้ง อาจจะเป็นพืชชนิดหนึ่งก็ได้ครับ อ่า นี่ก็จะเป็น Ender อะไรไม่รู้อะ Ender Park นะ สามารถปาไปครับ วาร์ปไปได้ครับ นี่ อ่า เป็นเครื่องมือที่สนับสนุนคนเป็นง่อยครับ อ้าว สงสัยไม่ถึงพื้นครับ นี่ครับ อ้าว ตอนนี้เราก็เป็น Enderman นะครับ เราก็สามารถจำลองชีวิตการเป็น Enderman ได้อย่างง่ายๆครับ อุ้ย แถมมีเสียงเหมือนด้วยครับ ไม่ถึงเหรอ โอเคครับ สามารถเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเลยทีเดียว อ้าว เว้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย จมน้ำ คือ ไอ้ลูกเมื่อกี้ที่เราปาไปอ่ะ มันตกน้ำครับ แล้วกว่าว่ามันจะลอยถึงพื้นน้ำนี่ก็นานครับ พอมันถึงพื้นปุ๊บก็มืดปั๊บอย่างนั้นเลยแหละครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็น Eye of Ender อะไรวะ เออ นั่นแหละครับ ก็ ไป ลงโลก Ender ได้นะครับ อ๋อ เวอร์ชันนี้สามารถไปโลกของ Ender โลกมังกรได้แล้วนะครับ อ่า แต่ตอนนี้เรามา รีวิวกันก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการเพิ่มปีกเข้ามาครับ นี่ เราก็สามารถบินได้ครับ ดูนะครับ กดชืบ อ้าว เดี๋ยวเรา ก็อาจจะบินยากนิดนึงครับ ช้าจังเลยโลก โอเค แบ็ค โอเค เอาอีก อื้อหือ อีกแล้ว ไม่เข็ดใช่ไหมลูก ไม่รู้เขาจะเพิ่มมาทำไมก็ไม่รู้อะ โอเคครับ สาธิตนะครับ กดชืบบินบินบินไปสิ เออ เท่ไหมล่ะ เออจะ ตกน้ำตายครับ นี่เนาะที่เขาเรียกว่าคนไทยบินได้ อ่า ตอนนี้คนไทยก็บินได้แล้วครับ นี่ อ้อ เร็วดุจดังสายลม ก็จะบินไปทุกแห่งหน เชื่อ มันก็ไม่เชิงว่าบินนะ <laughs> มัน มันเป็นการล่องลน ล่อนลงมากกว่าครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ก็ไม่จำเนาะว่ากดตรงไหน อ่า เราไม่หลงกลมันละ โอเค ต่อไปก็ ช่องของสุดท้ายครับ มันก็จะเพิ่มพวกนี้มาครับ นี่ บล็อก อะไรวะ บิ๊ก ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก นี่ สองอันนะครับ แล้วก็ นี่ นี่ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าครับ ยานี้เพิ่มใหม่ปะไม่รู้ครับ น่าจะเพิ่มใหม่ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอ ไม่เคยพบ แล้วก็จะมีขวดยาแบบใหม่นะครับ แต่ว่าทุกอย่างฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เอิ่ม ขวดมันใหม่ครับ เราสามารถปาลงพื้น อุ๊ย แหลก แหลก แหลกครับ อุ๊ย อุ๊ย เอาละครับ ตอนนี้เข้าสู่การแหลกนะครับ ก็บิน บิน บินไปให้ไกลที่สุดจากที่นี่ครับ โอเคครับ หายแหลกแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ และเราสามารถเดินไปเพื่อรับผลพิษของยานะครับ เอาโอเคครับ นี่ก็ได้ มาแล้ว มีอะไรใหม่อีก หมดแล้วมั้ง อืม ต่อไปก็จะเป็นการ เราก็จะไปสำรวจของโลก Ender กันดูนะครับ เสียงอะไรมันจะมาอ๋อไอตัวนี้ เราก็ตกใจว่าตัวอะไร มันคงอยากจะเหมือนคนอยากจะอ้วกออกมา โอเค แล้วก็มาไปกันเลย จูบแชบจิ๊บ ชูบจี๊บชับ อ้าวผิดมั่วแล้ว ชูบชับ แชบชิบ ชุบ ชับจิ๊บชับชุบ อ้าว โอ้ แล้วตอนนี้ ชุบ จิ๊บจิ๊บ ชับชุบ จิ๊บ จึบ จับ จิบ จุบจิบ อ้าว ระวังผิดนะเนี่ย เดี๋ยว วางไม่เป็นอะ วางยังไงอะเพื่อน ตีออกไม่ได้เลย ชิบหายเด็ก เดี๋ยว โอเค โอ้ เราทำอะไรผิดไป เพื่อน เป็นหลุมเป็นบ่อมาแล้ว เดี๋ยว นี่ข้าทำอะไรผิด มันต้องใส่ตามแนววะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปชีวิต เอาเข้าไปครับ ชึบ มันต้องใส่กับหัวเลย โอ้ ทีเดียวก็พอแล้ว เอาหมูหมดเลยโก ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ เออ นี่ ยังไงต่อละทีนี้ ยังไงอะ อี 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 แล้วก็ อี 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 ทำไมทำไม่ได้ ทำไมทำไม่ได้ ซาร่าบอกข้ามา ทำไมข้าไปโลกเอนเดอร์ไม่ได้ อ้าว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปโลกเอนเดอร์กันแล้วกัน ค่อยรีวิวคลิปหน้าครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับการรีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ